สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู Ford Ranger รุ่น XLT นะคะ ตัวนี้จะเป็น XLT ตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่ามีชุดแต่งอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ น้องก็ใส่เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าเลือกมาเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้แต่ได้เป็นสีดำเงาตรงตัวอักษรนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะใส่เป็นสกู๊ปหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นสกู๊ปหน้าทรงแรดนะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีตัวเดียวกันกับสีรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะคะ ก็ชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะคะ เราก็จะใส่ครอบไฟหน้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ นี่นะคะด้านข้างนะคะของเรานะคะ ก็ใส่เป็นคิ้วซุ้มล้อไปให้กับลูกค้านะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดเดียวกันกับ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ส่วนแม็กยางนะคะ ก็เปลี่ยนไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นแม็ก Fuel นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ แม็กลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Maxxis นะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันเลยค่ะ ส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ครอบแก้มของเราก็ใส่เป็นครอบแก้มสีดำด้านนะคะ เพราะว่าปกติตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ด้านข้างของเราก็ดูลายสติกเกอร์กันเลยค่ะ ลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์แบบนี้มานะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าคนไหนไม่ชอบแบบนี้ เราก็มีให้เลือกหลายลายกันเลยนะคะ ส่วนตรงเบ้ารองมือจับตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับให้กับลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมกับที่ครอบมือจับประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนคิ้วกันสาดตัวนี้ก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วกันสาดแท้จากฟอร์ดเลยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับราวหลังคานะคะ ตัวนี้ก็ใส่เพิ่มไปให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ ไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ แล้วก็ใส่เป็นครอบไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกันชนหลังนะคะ เราก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ สี่จุดนะคะ ระยะจอดถอยหลังนะคะ ส่วนฝากระบะท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะใส่เป็นเบ้ารองมือจับกระบะท้ายปลายดาบไปให้กับลูกค้านะคะ ส่วนลายสติกเกอร์ก็ติดมา ถึงด้านหลังกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันเลยนะคะ อ่านี่นะคะภายในนะคะของเรานะคะรุ่น เอ็กซ์ แอล ที สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ส่วนด้านในนะคะก็จะมาพร้อมกับจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกล้องบันทึกหน้าตัวนี้เราก็ใส่ไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้แถมนะคะ อันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะกระบะของเรานะคะ ค่ะ ชมคลิปกันเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้พารีวิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ